ไอ้ปั้นใจเย็น หาศพไม่เจอ
นี่คือบริเวณโดยรอบสันเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วครับ ทีมนำทางของเราก็ พี่ฉ่อยของเราครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ กับโอ้โหขับรถได้ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศหมอก นะฮะช่วง ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงพอดีนะครับ6 โมงเช้า ยอดครับ พระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นครับ